อ้าวสวัสดีครับ test หนึ่งสองสามสวัสดีครับร้านบ้านแบตเตอรี่นะฮะอ่า นี่เลยนั่งอย่างนี้เลยสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมา ขายของขายของอะไรอ่ะขายของนี่เครื่องข้างหลังนะครับเป็นเครื่องชาร์จ ยี่ห้อ Tornado นะครับนี่ครับให้เพื่อนๆดูนะนี่ มีรุ่นที่ผมขายจะเป็นตัวรุ่น พันสอง นะฮะแล้วก็ Tornado รุ่น สี่พัน ไม่ไหนว่าเจิดนี่ นี่น้องมาตั้งนี่รุ่น สี่พัน นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวด้วยนะครับว่าไอ้ตู้ชาร์จเครื่องชาร์จอัตโนมัติพวกนี้ มันดีกว่ายังไงดีกว่าคนอื่นยังไงนะฮะดีกว่าแบรนด์อื่นยังไงนะเดี๋ยวเรามาชมนะครับเพราะว่า แบต ที่ผ่านการใช้งานแล้วหรือแบตที่อยู่ในในรถยนต์ของของเพื่อนๆนะฮะ มันมีอายุงานพอมีอายุงานเนี่ยเราจอดทิ้งไว้ตอนนี้ แต่ละคนมีมีกันสามคันแต่ละบ้านมีกันสามคันสี่คัน จอดทิ้งไว้บ้างนะครับใช้อยู่คันเดียวบ้าง จะทำยังไงอ่ะเพราะแบตมันไม่ได้ทนเหมือนเหมือนเหมือนสมัยก่อนแล้วถ้าสมมติเราวางไว้ในรถนะฮะเพราะว่าการกินกระแสไฟของรถรุ่นใหม่ค่อนข้างจะมากนะพูดรวมๆนะครับให้นึกภาพออก การกินกระแสไฟทุกสิ่งทุกอย่างทั้ง อี ซี ยู ทั้งเลี้ยงระบบไฟทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะค่อนข้างจะเปลืองนะครับทำให้แบตที่เราไม่ได้ใช้เลยอ่ะ ทิ้งไว้เนี่ยเกิดเขาเรียกว่า แบตหมดไปด้วยกันนะครับไม่ต้องพูดลึกมากแบตก็หมดไปตามตามสภาพของมันนะครับตามอายุของมันแล้วก็ตามตามการใช้งานของมันที่ใช้งานน้อยโดยไม่มีอะไรประจุเข้ามาเลยดังนั้นแบตก็จะอายุสั้นนะฮะอายุสั้นทำให้ปีนึงต้องเปลี่ยนแล้วเอ๊ะทำไมสิบห้าเดือนต้องเปลี่ยนทำไมสิบแปดเดือนต้องเปลี่ยนเดี๋ยวผมจะมาให้น้องน้องเจิดช่วยสาธิตด้วย นะครับ เพราะว่าไอ้เครื่องนี้มันดียังไงนะครับเครื่องนี้มันดีตรงที่ว่า มันสามารถมีโหมด repair คือมีโหมดฟื้นฟูได้นะครับฟื้นฟูแบตเตอรี่ได้นะครับโหมดชาร์จ เอ จี เอ็ม ได้นะครับโหมดชาร์จลิเธียมได้นะครับโหมดชาร์จแบตเตอรี่ไซส์ขนาดเล็กได้ไซส์ขนาดเล็กก็ประมาณ เอ่อห้าแอมป์หกแอมป์จนถึงสี่สิบห้าแอมป์รถเก๋งนะฮะแล้วก็จะมีโหมดชาร์จแบตเตอรี่รถใหญ่ได้ก็คือตั้งแต่ไซส์กระบะขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ตัวนี้ใช้งานยังไงครับผมมีตัว test นะครับ test จะให้เพื่อนๆดูนะครับระบบการใช้งานเดี๋ยว เดี๋ยวต่อไปนะครับอีก อี พี หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเรื่อง เครื่องชาร์จแบต Tornado ให้ดูนะครับนี่ ตัว สี่พัน นะครับ มาดูกันอันนี้แกะแกะแล้วแกะใช้งานจริงแล้วนะครับ อันนี้ตัวรุ่น รุ่นพันสองนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะเอาแบตมาวางตรงนี้ แล้วมาทดสอบกันนะครับว่าเครื่องชาร์จแบตไอตัวรุ่น tornado พันสอง นะครับกับไอรุ่น สี่พัน สี่พัน ขายดี สี่พัน ก็ขายดีถามว่าพันสองก็ขายดีเหมือนกันเพราะพันสองเนี่ยมันใช้งานได้ปกติทั่วไปแต่ว่ามันจะมี โหมด repair ไหมตัวนี้จะไม่มีโหมดโหมด repair แต่สามารถชาร์จแบตที่ ที่ทิ้งไว้นานได้จอดทิ้งไว้นานได้เหมือนกันครับไม่ต้องไป เอาตัวละห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน แปดพันนะครับ อันนี้ แบงค์พันสองใบ เหลือทอนครับเหลือทอนครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ